สวัสดีชาว Thailand juicer ค่ะ วันนี้เป็นวิดีโอการประกอบเครื่อง ReBoot Master 6000 ค่ะ ซึ่งด้านหน้านะคะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ใช้กับเครื่อง reboot master 6000 ค่ะ ซึ่งการประกอบนะคะจะเริ่มจากหัวกรองแยกกากก่อนค่ะ นะคะ แล้วก็หยิบ ห้องคั้นมาค่ะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราต้องตรวจสอบนะคะซิลิโคนตรงใต้ห้องคั้นตรงนี้ค่ะ โดยนะคะเราจะปิดนะคะ ตรงซิลิโคนตรงใต้ห้องคั้นตรงนี้นะคะ ปิดให้สนิทนะคะ เพื่อที่จะกันน้ำรั่วซึมออกมาค่ะ นี่นะคะ ซิลิโคนตรงใต้ห้องคั้นก็ปิดสนิทแล้วค่ะ ซึ่งขณะทำงานนะคะ น้ำจะได้ไม่รั่วซึมออกมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ วางนะคะ ให้จุดสีขาวตรงนี้นะคะ ที่อยู่บนห้องคั้นค่ะ ตรงกับจุดสีดำนะคะ ที่อยู่บนฐานเครื่องค่ะ และต่อมานะคะ แล้วก็หยิบ หัวกรองน้ำสกัดนะคะ พร้อมกับ หัวแปรงปัดตัวนี้นะคะมาค่ะ วางนะคะ หัวกรองน้ำสกัดนะคะ ลงบนหัวแปรงปัดค่ะ โดยให้หัว กรองตัวนี้นะคะ หมุนได้ค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ แล้วก็วาง วางลงบนห้องคั้นค่ะ โดยให้จุดสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดสีแดงที่อยู่บนหัวกรอง วางลงให้ตรงกันค่ะ แล้วเราก็หยิบนี่นะคะ คือหัวคั้นค่ะ โดยการหมุนนะคะ ให้หัวคั้นนะคะ ลงล็อก โดยวิธีการนะคะ ให้ดูหัวแปรงปัดสีส้มตัวนี้นะคะ ว่าขยับไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ นี่นะคะ และต่อมานะคะ เราก็หยิบฝาปิดนะคะ ตัวนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็วางนะคะ ให้ตรงๆนะคะ โดยให้จุดสีแดงนะคะ ที่อยู่บนห้องคั้นค่ะ แล้วก็จุดสีแดงที่อยู่บนฝาปิดนะคะ วางลงให้ตรงกันค่ะ และต่อมานะคะ แล้วก็หมุนไปทางด้านที่ลูกศรที่อยู่บนฝาปิดนะคะ ชี้บอกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หมุนจนสุดแล้วนะคะ เครื่องก็สามารถทำงานได้ เราจะเปิดดูนะคะ นี่นะคะ หัวกรองน้ำแยกกากของเราก็สามารถเริ่มใช้งานได้แล้วค่ะ และต่อมานะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่แถมไปกับเครื่องนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์เสริมตัวนี้ค่ะ ที่เป็นหัวกรองเปล่านะคะ ไว้ทำไอศครีมในถุงอาหารเด็กค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูการประกอบของหัวกรองเปล่ากันเลยค่ะ นะคะ เราจะมาดูการประกอบของหัวกรองเปล่ากันค่ะ โดยเรานะคะ จะไม่ใช้หัวแปรงปัดสีส้มตัวนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ค่ะ เราจะไม่ใช้กับหัวกรองเปล่านะคะ ค่ะ แล้วก็หยิบหัวกรองเปล่ามาเลยค่ะ แล้วก็ใช้ห้องคั้นนะคะ เหมือนกันกับที่เราทำหัวกรองน้ำแยกกากนะคะ นะคะ ก็วางนะคะ ให้จุดสีแดงนะคะ ที่อยู่บนห้องคั้นค่ะ แล้วก็จุดสีแดงที่อยู่บนหัวกรองเปล่านะคะ วางลงให้ตรงกันค่ะ และต่อมานะคะ แล้วก็หยิบหัวคั้นหัวใหญ่ๆสีดำตัวนี้นะคะ แล้วก็หมุนนะคะ หัวคั้นค่ะ นี่นะคะ เราหมุนจนสุดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต่อมานะคะ เราก็หยิบฝาปิดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็วางวางลงให้ตรงๆนะคะ โดยให้จุดสีแดงนะคะ ที่อยู่บนห้องคั้นค่ะ แล้วก็จุดสีแดงที่อยู่บนฝาปิดนะคะ วางลงให้ตรงกันค่ะ และต่อมาแล้วก็หมุนไปทางด้านที่ลูกศรชี้บอกที่อยู่บนฝาปิดนะคะ นี่นะคะ ฝาปิดก็ปิดสนิทแล้วค่ะ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องลองดูค่ะ นะคะ หัวกรองเปล่าของเราก็เริ่มใช้งานได้แล้วค่ะ และต่อมานะคะ เราก็มาดูอุปกรณ์เสริมที่มีชื่อว่าหัวกรองสมูทตี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จำหน่ายแยกนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าท่านใดจะใช้ทำน้ำสมูทตี้ค่ะ โดยตัวนี้นะคะ ที่ชื่อว่าหัวกรองสมูทตี้นะคะ โดยชื่อของหัวกรองนะคะ จะมีอยู่บนหัวกรองนะคะ ที่เขียนบอกว่า Smoothie Strainer นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหัวกรอง ที่ไม่มีการแยกกากค่ะ โดยใต้หัวกรองนะคะ จะมีซิลิโคนปิดกากไม่ให้ออกมาค่ะ แล้วก็รูกรองนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าหัวกรองแยกกากค่ะ โดยการใช้งานครั้งแรกนะคะ ตรงซิลิโคนตรงนี้นะคะ อาจจะแข็ง โดยเราสามารถนำไปแช่น้ำสักพักนะคะ เพื่อที่จะให้ซิลิโคนอ่อนตัว และทำให้การประกอบของเราที่ใช้หัวกรองสมูทตี้ง่ายขึ้นค่ะ นะคะ เราก็มาดูการประกอบเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หยิบนะคะ หัวกรองสมูทตี้มาค่ะ แล้วก็หัวแปรงปัดสีส้มตัวนี้นะคะ วางหัวกรองสมูทตี้ลงบนหัวแปรงปัดนะคะ จนให้หัวกรองสมูทตี้หมุนได้แบบนี้ค่ะ และต่อมานะคะ แล้วก็วาง ลงบนห้องคั้นนะคะ โดยให้จุดสีแดงนะคะที่อยู่บนห้องคั้นค่ะ แล้วก็จุดสีแดงที่อยู่บนหัวกรองสมูทตี้นะคะ วางลงให้ตรงกันค่ะ แล้วต่อมาเราก็หยิบหัวคั้นหัวสีดำๆใหญ่ๆนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็หมุนนะคะ จนให้แปรงปัดสีส้มๆนี้นะคะ ขยับไปด้านใดด้านหนึ่งได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ขยับได้แล้วนะคะ และต่อมาค่ะ แล้วก็นำฝาปิดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วางลงให้ตรงๆนะคะ โดยให้จุดสีแดงนะคะ ที่อยู่บนห้องคั้นนะคะ ให้ตรงกับจุดสีแดงที่อยู่บนฝาปิดนะคะ แล้วเราก็ทำการนะคะ หมุนปิดอย่างนี้ค่ะ ให้สุดๆนะคะ แล้วก็เครื่องของเราก็เช็คดูค่ะว่าพร้อมใช้งานได้หรือยังค่ะ นี่นะคะ หัวกรองสมูทตี้ของเราก็พร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงปุ่มต่างๆที่อยู่บนเครื่อง Reboot Master นะคะ ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่ม On นะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นปุ่มที่เราใช้เพื่อการเริ่มการใช้งานนะคะ โดยเราจะกดปุ่มนี้ค่ะ นี่ค่ะ และปุ่มปิดนะคะ เรากดมาตรงกลางนะคะ อย่างนี้ค่ะ และต่อมานะคะ เป็นปุ่ม reverse นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ซึ่งเป็นปุ่มที่เราต้องกดค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะคะ จะใช้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ คือกรณีที่มีเศษผักและผลไม้ติดบริเวณหัวคั้น และก็บริเวณช่องป้อนนะคะ เราสามารถกดปุ่ม reverse เพื่อที่จะดันผักและผลไม้ขึ้นมาได้ค่ะและเราจะพูดถึงสาเหตุที่เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะคะ หนึ่ง เกิดจากการปิดฝาที่ไม่สนิทค่ะ สอง เกิดจากการที่ปลั๊กไฟไม่แน่นนะคะ แล้วต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงแท่งดันค่ะ ที่เป็นอุปกรณ์ที่มากับเครื่องนะคะ นี่นะคะคือหน้าตาของแท่งดันนะคะ โดยวิธีการใช้งานนะคะ เราจะมีไว้ใช้สำหรับกรณีที่มีผักและผลไม้ติดอยู่บนบริเวณหัวคั้นและก็ฝาปิดตรงช่วงบริเวณนี้นะคะ โดยเราจะวางนะคะอย่างนี้ค่ะ โดยเรานะคะจะไม่ใช้มือนะคะ หย่อน ไปในบริเวณหัวคั้นแล้วก็ช่องป้อนในขณะเครื่องใช้งานค่ะ หรือว่าใช้ช้อนแบบนี้นะคะ ห้าม หย่อนลงไปในขณะเครื่องกำลังทำงานหรือว่าแบบนี้นะคะ ห้ามใช้ในกรณีที่เครื่องกำลังใช้งานอยู่ค่ะ ก่อนเริ่มการใช้งานเราก็นำนะคะ ถังรองกากนะคะ วางให้ตรงจุดค่ะ แล้วก็ถังรองน้ำนะคะ วางให้ตรงจุดเช่นกันค่ะ นี่นะคะ เครื่องของเราก็พร้อมใช้งานได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นแปรงทำความสะอาดนะคะ ที่มากับเครื่อง Reboot Master 6000 นะคะ พร้อมคู่มือภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ โดยภายในคู่มือนะคะ ก็จะมีการใช้งานของหัวกรองต่างๆนะคะ แล้วก็คำถามคำตอบนะคะ ที่พบบ่อย ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเปิดเข้าไปอ่านในคู่มือได้ค่ะ เครื่องของเราก็พร้อมใช้งานได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ